สวัสดีครับ ผมไอซ์นะครับ วันนี้วันเสาร์ที่เท่าไหร่วะ วันเสาร์ที่ 8 เดือน 5 วันนี้วันเสาร์ที่ 8 มิถุนายนนะครับ เดือน 6 ปี 2024 จริงๆผมจะอัดคลิปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วแต่ว่า ไม่ว่างเลย ก็วันนี้ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเงินเดือนผมเพิ่งออกไป เฮ้ยอาทิตย์หน้าเงินเดือนออกอีกแล้วเหรอใช่ไหมวะ อาทิตย์ที่แล้วเงินเดือนผมเพิ่งออกไปผมได้ประมาณ 1,000 เกือบ 1,200 เหรียญ ก็ ยังไม่ได้โอนกลับบ้านแต่ว่า ก็เอาไปใช้แบบซื้อของนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงว่า ถ้าเราอยู่ ที่ฮาวายเนี่ยหรืออาจจะหลายๆเมืองที่อเมริกาผมก็คิดแบบนี้เหมือนกันนะแต่ว่าที่ฮาวายบิ๊กไอแลนด์เนี่ย ถ้าคุณไม่มีรถคุณ เสียตังค์เยอะมาก ก็คือผมเนี่ยอยู่ตรงส่วนของ ถ้าพูดง่ายๆก็คือเหมือนเป็นอำเภอแล้วกันนะตีซะว่า ฮาวายเป็นจังหวัดจังหวัดหนึ่งแล้วผมจะไปอีก ผมอยู่อำเภอหนึ่งแล้วจะไปอีกอำเภอหนึ่งก็คือผมอยู่ ตรงอำเภอไวโคโลอะ แล้วผมเนี่ยจะไป อำเภอโคนา ที่อยู่ติดกัน ถ้าขับรถก็ประมาณ 30 นาที แล้ว ด้วยความที่ผมไม่เคยไปโคนาด้วยรถประจำทางมาก่อนเลย ผมก็ตั้งใจจะไปตั้งแต่ตอนเช้าก็คือ 7 โมง แต่ว่าวันนั้นนะผมยังไม่รู้ว่าตอนเช้ามันมีรอบกี่โมงบ้างผมก็ตั้งปลุกไว้ 6 โมง เพื่อจะมาดูรอบรถ สรุปว่ามันมีประมาณ 7:51 ผมก็ ตั้งปลุก อีกรอบหนึ่งแล้วหลับต่อ สุดท้ายตื่นสายก็เลย ไม่ได้ไปตอนเช้า ก็ตัดสินใจว่าจะไปตอนบ่ายแทนก็ อาบน้ำแต่งตัวอะไรเสร็จก็ลงไปรอที่ป้ายรถเมล์ มันเขียนว่าสาย 90 ถึงโคนา ผมก็ กำลังจะขึ้นรถก็มีแบบ รถมาจอดใช่ไหมกำลังจะขึ้นรถก็มีป้าที่ ทำงานที่ โรงแรมเนี่ย ลงมาจากรถพอดี เพราะว่าป้ายรถเมล์มันเป็นแบบ จอดที่โรงแรมนะ เขาก็ทักผมเลยว่าเฮ้ยจะไปโคนาเหรอผมก็บอกใช่ครับมันจะไปโคนา นั่นคือสร้างความมั่นใจให้ผมแล้วหนึ่งว่า ผมขึ้นคันนี้ผมได้ไปโคนา กับ ผมถามคนขับรถเมล์ อีกทีนึงว่า คันเนี้ยไปโคนาใช่ไหมเขาก็พยักหน้าบอกใช่ไปโคนา ผมก็นั่งไปอย่างด้วยความสบายใจ นั่งไป เลี้ยวไปนู่นเลี้ยวไปนี่ไม่เป็นไร สุดท้ายแม่งเลี้ยวไปจอดในสนามบิน แล้วก็ ทุกคนลงจากรถ ทุกคนลงจากรถหมดเลย ผมก็ถามว่าอ้าวแล้วคันนี้ไม่ได้ไปโคนาเหรอ เขาบอกเขาไม่ได้ไป เดี๋ยวให้รอรถบัสนะ กูนั่งรถบัส มา นี่ไง แล้วตอนแรกบอกกูทำไมว่าจะไปโคนา สุดท้ายแม่งไม่ไป แล้วก็ไปจอดทิ้งกูไว้ตรง สนามบินที่ ห่างจากโรงแรม แล้วกูก็ไปต่อไม่ถูก เขาบอกว่ารอประมาณ10 นาที เดี๋ยวรถบัสก็มา แล้วเขาก็ไป แล้วพอรถบัสอีกคันหนึ่งมาถามว่า ผมก็ถามเขาว่าคันนี้ไปโคนาไหม ผมก็บอกว่าเขาก็บอกว่าจะไปตรงไหนของโคนา ผมก็บอกว่าแถวแถววอลมาร์ทเพราะผมตั้งใจจะไปธนาคารกับไปซื้อของ เขาก็บอกไม่ได้ไป แต่คนอื่นขึ้นรถบัสรถเมล์คันนั้นไปหมดเลย สุดท้ายทิ้งผมไว้อยู่คนเดียว รอไปอีก จนผมไม่รู้จะต้องทำยังไง ผมก็เลยตัดสินใจว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาเนี่ย เราก็เรียก Uber ไปเลย ไม่อยากรอแล้วแล้วก็รอไปก็ไม่รู้ทำอะไรต่อไม่ถูกแล้วด้วย ก็เลยเรียก Uber ไปจากสนามบิน ไปลงที่ธนาคาร เสียไป20 เหรียญ600แล้วนะน่ะ600กว่า700กว่าบาทแล้วนะ ผมก็ไปทำธุระที่ธนาคารเสร็จปั๊บ ไปซื้อของที่วอลมาร์ทก็ตัดสินใจ ซื้อหม้อหุงข้าวกับ air fryer มาเลย แล้วเราก็ตั้งใจไว้แต่แรกอยู่แล้วว่า ยังไงเราก็จะนั่งรถกลับรถ Uber กลับเราตัดสินใจไว้อยู่แล้ว เพราะว่า เราขนของเนาะแต่เราตั้งใจจะเสียแค่ขากลับไง แล้วก็ เรียกรถมารับหน้าวอลมาร์ท60 เหรียญ เฉพาะค่ารถไปกลับ80แล้วนะ80 เหรียญอะ เกือบ 3,000นะคุณ คนขับ Uber ยังบอกว่าอู้ไปไวโคโลอาเลยเหรอ ขอบคุณนะ เขายังขอบคุณกูเลยอะ เพราะปกติมันไม่มีใครที่จะนั่งอย่างนี้เพราะมันแพง ก็คือที่จะบอกก็คือว่า การใช้ชีวิตที่นี่แม่งยากจริงๆอะ ยิ่งเป็นการเดินทางอะ ผมอาจจะผิดตรงไหนตั้งแต่อาจจะจุดเริ่มต้นหรือเปล่านี่ผมไม่รู้ แต่ว่า เอาเป็นว่าถ้าแบบเดินทางแบบคนโง่ๆแบบไม่รู้อะไรเลยจริงๆอะ ค่ารถแม่งโหดมาก เกือบ 3,000 โดยที่ แค่ค่ารถนะ เดี๋ยวเงินเดือน paycheck หน้าออก จะได้เท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่า ตารางงานผมอาทิตย์หน้าผมหยุดแค่วันเดียวทำ6วัน ทำเช้าตลอดเลย และนี่ก็เพิ่งหลับเพิ่งตื่นด้วยยังพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ หน้าก็มึนๆหน่อย แต่ว่ารู้สึกตอนนี้โอเคขึ้นนิดนึง หลังจากที่ได้ซื้อหม้อหุงข้าวกับแอร์ฟรายมา รู้สึกว่าอย่างน้อยๆเราก็ได้หมักไก่ ย่างไก่กิน หายคิดถึงไทยนิดนึง แล้วก็ไปวอลมาร์ทมาได้ข้าวเหนียวมา ตอนนี้ก็ยังหุงแบบแฉะๆเปียกๆอยู่ยังไม่รู้ว่าทำไง เดี๋ยวต้องลองหุงใหม่รอบหน้า ชีวิตตอนนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ ยังไม่รู้สึกว่าชอบฮาวายขึ้น แล้วก็ยิ่งรู้สึกแย่กว่าเดิมไปอีกนิดนึง นี่กำลังจะครบเดือนที่2เหนื่อยกับความรู้สึกตัวเอง พยายามหาจุดที่จะทำให้ชีวิตแฮปปี้แล้วนะ แต่พอเจอค่ารถเข้าไป มันก็แอบท้อเหมือนกันนะ สมมุติว่าถ้าอยากจะไปเที่ยวที่ไหนอย่างเงี้ย แล้วแบบ เราไม่เข้าใจภาษาดีขนาดนั้นด้วย ก็อาจจะ ก็คิดว่าคงไม่ได้จะไปไหนบ่อยๆหรอก ก็เลยตัดสินใจซื้อหม้อทอดซื้ออะไรมาเตรียมไว้ แต่ว่า มันก็เบื่อเหมือนกัน อ๋อ ผมขอพูดถึงเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆละ ผมด้วยความที่ผมพยายามหาจุดให้ชีวิตมันมีเป้าหมายนะ มันจะได้แบบมีแรงจูงใจในการใช้ชีวิตต่อไปแบบสู้อะนะ ผมก็เลยวางแผนไว้เลยเว้ยว่าผมจะเดินทางท่องเที่ยวที่ไหนบ้างในวันที่ผมเสร็จจากที่นี่ ผมเสร็จฝึกที่นี่เสร็จน่าจะประมาณวันที่ 14 เมษายน 2025 ก็คือปีหน้า เมษาปีหน้า ก็ตรงกับวันสงกรานต์ ถ้าเกิดว่า อันนี้คือเพื่อนผมบอกมานะ ว่าเชฟก็แบบให้อยู่ต่อได้ 3 เดือน 6 เดือนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าสมมุติว่าผมรู้สึกอยาก make money มากกว่านี้ ผมอาจจะขออยู่ต่อ แล้วแต่เท่าไหร่ก็แล้วแต่ แต่อาจจะขออยู่ต่อ ในอนาคตนะ ตอนนี้แค่ยังไม่ได้ มั่นใจอะไร แต่ว่าถ้าสมมุติว่า ผมเลือกที่จะกลับแล้ว แผนของผมก็คือผมจะเดินทางจาก ฮาวายเนี่ย ไป ซานฟรานซิสโก แล้วผมก็จะอยู่เที่ยวในซานฟรานสัก2วัน3วัน แล้วแต่ว่า สมมุติผมได้ ไปพักบ้านเพื่อน ผมก็จะ save ค่าที่พักไป ผมก็อาจจะอยู่เที่ยวได้เยอะหน่อย แล้วหลังจากผมเสร็จจากซานฟราน ผมตัดสินใจแล้วว่า ผมจะนั่งรถไฟ1วันเต็มๆ จากซานฟรานไปซีแอตเทิล แล้วก็อยู่เที่ยวในซีแอตเทิล แล้วหลังจากเที่ยวในซีแอตเทิลเสร็จ ผมจะไปแวนคูเวอร์ ผมจะตัดสินใจไปใช้วีซ่าแคนาดาที่ได้มา นี่คือแผนที่ผม ตั้งใจจะทำ หลังจากเที่ยวในแคนาดาเสร็จ อาจจะไม่นานนะ 2-3 วันตามรอยพี่อิฐ ผมก็ จะบินกลับไทย หลังจากกลับไทย น่าจะสัก 3-4 เดือน ผมก็จะค่อยตัดสินใจที่จะไปเรียนภาษาอังกฤษต่อ ก็คือคุยกับทางเอเจนซี่ไว้แล้วแหละว่า อยากเรียนภาษา ซึ่งประเทศเนี่ยก็อาจจะ ตัดสินใจในอนาคตว่าจะเป็นประเทศไหนอะไรยังไง ตอนนี้ก็ มีแผนคร่าวๆไว้ประมาณนี้ แต่เดี๋ยวต้องคุยกับแฟนอีกทีกับที่บ้านอีกทีนึงว่าที่บ้านโอเคอยู่แล้วแหละ แต่ว่ากับแฟนเนี่ยต้องคุย ตะล่อมตะล่อมคุยทีหลัง ชีวิตคร่าวๆตอนนี้ก็มีมาอัปเดตเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามสมาชิกที่ติดตามคนใหม่ผมไม่ทราบจริงๆว่าใคร แล้วก็ หลงเข้ามาได้ไงไม่รู้แต่ผมขอบคุณมากจริงๆนะ วันนี้มีแค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ